สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน อีพ่ออีแม่ ลุงป้าน้าอา พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นุ่งๆ ค่ะ มาพ้อกับสาวน้ำฝน สาวอีสานใต้ในประเทศเยอรมัน มื้อนี้สาวน้ำฝนพากินก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะ เส้นบะหมี่ค่ะ มาค่ะ แซ่บนำกันค่ะ นี่ค่ะ แคบหมูสิหมดแล้วค่ะ เทลงไปโลดเนาะค่ะ เทลงไปโลดค่ะ มาค่ะ มาแซ่บกับสาวน้ำฝน ซดน้ำก่อนค่ะ ปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ชื่นใจค่ะ สภาพอากาศหนาวๆ ได้ซดน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ แซ่บหลายค่ะ นี่ค่ะ เส้นบะหมี่เหลืองค่ะ โอ้โห เส้นยาวดีค่ะ ผักก็ใส่บล็อกชอยค่ะ บล็อกชอยกับถั่วงอก สดดีดีค่ะ ซ้อนอันนี้ บ่วงอันนี้ แซ่บค่ะ แซ่บ ปีกไก่กับตีนไก่ค่ะ ตุ๋น ค่ะ ตุ๋นแบบเปื่อยๆ เลยค่ะ แซ่บ เห็ดหอมค่ะ ค่ะ แซ่บค่ะ อันนี้เป็นกะหล่ำค่ะ ต้มให้น้ำมันหวาน แซ่บหลายค่ะ แค่นั้น ทีเด็ดค่ะทุกคน ทีเด็ด เปื่อยๆเลยค่ะ ที่เขาบอกว่าละลายในปากเป็นสิล่ะค่ะต้มไปเปื่อย แคบหมูค่ะ ถึกน้ำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ นิ่มละค่ะ กระดูกร่อนเปื่อยหลาย แซ่บ ซดน้ำซุปร้อนๆ เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายค่ะ เส้นหมดแล้วค่ะ เหลือผัก เหลือกากหมูนิดๆ หน่อยๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวน้ำฝนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ค่ะ เมื่อสาวน้ำฝนอัปโหลดคลิปใหม่ๆ สิได้บ่พลาดเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆ มื้อค่ะ สวัสดีค่ะ